Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่าย Toyota นะฮะ นั่นก็คือ Toyota Crown Signia นะฮะ SUV ไฟฟ้าใหม่นะครับผมที่เปิดตัวแล้วในประเทศสหรัฐอเมริกา มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด สองจุดห้า ลิตร สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป หลังจากที่ทาง Toyota อเมริกานะผมได้กลับมานำเอา Toyota Crown นะฮะเข้าไปจำหน่ายที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้งในรอบทศวรรษด้วยการเปิดตัว Toyota Crown ในรูปแบบซีดาน crossover ล่าสุดนะฮะเพื่อเพิ่มตัวเลือกให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ทาง Toyota ในสหรัฐนะผมได้เปิดตัว Toyota Crown อีกรุ่น โดยใช้ชื่อรุ่นว่า Toyota Crown Signia โดยทาง Toyota หวังว่าจะเข้ามาแทนที่ Toyota Venza นะครับที่ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้วนั่นเองสำหรับ Toyota Crown Signia นะฮะจะถูกพัฒนาขึ้นหรือเรียกว่าเป็นตัวเดียวกับ Toyota Crown Estate ที่เป็นเวอร์ชันวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น โดยใช้ชื่อว่า Signia ซึ่งย่อมาจาก Insignia นะฮะที่มีความหมายว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในด้านงานออกแบบภายนอกของ Toyota Crown Signia นะฮะด้านหน้านะผมจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Hammerhead Design มาพร้อมกับช่องระบายอากาศขนาดใหญ่แบบรังผึ้งขนาบข้างด้วยชุดไฟ ดี อาร์ แอล แอล อี ดี ที่เป็นรูปตัว C ซึ่งเป็นงานออกแบบใหม่ของรถ Toyota ในยุคปัจจุบันนะฮะด้านข้างของตัวรถนะฮะตกแต่งด้วยขอบดำที่ซุ้มล้อและที่กาบข้างประตู เสริมความหรูหราด้วยเส้นคิ้วโครเมียมกาบบันได และขอบหน้าต่าง มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วในรุ่น เอ็กซ์ แอล อี และล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะในรุ่น Limited ขณะที่ชุดไฟท้ายนะครับผมออกแบบมาให้พาดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ พร้อมอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้งานนะฮะมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Sensor Toyota Crown Signia นะฮะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ แอล เหมือนกับ Crown ในรุ่นปกติสำหรับตัวรถนะครับผมมีมิติความยาวตัวรถนะครับอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร โดยตัวถังภายนอกนะผมมีทั้งหมด ห้าเฉดสีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Storm Cloud Finish Line Red Oxygen White Black และก็ Bronze Age นะฮะสำหรับงานออกแบบภายในห้องโดยสารนะครับผมจะเป็นแบบ สอง แถว ห้า ที่นั่ง ออกแบบมาให้ดูหรูหรานะฮะ โดยออกแบบมาให้มีความกว้างขวาง แผงแดชบอร์ดนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอคู่นะครับที่เชื่อมต่อเป็นจอเดียวกัน โดยแบ่งออกเป็นจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่นะครับผมขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะฮะ ทั้งนี้นะครับผมยังมีการอัปเดตผ่าน โอ ที เอ นะฮะ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Drive Connect ที่สามารถเริ่มต้นการสั่งงานด้วยเสียงพูดว่า Hey Toyota ด้านระบบเครื่องเสียงนะครับผมเป็นของ เจ บี แอล นะฮะมาพร้อมกับชุดลำโพงนะฮะที่มีห้างแต่ หก จุด สิบ จุด แล้วก็ สิบเอ็ด จุดนะฮะขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยนะครับระบบปรับอากาศแยกส่วน สาม จุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับผมซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง หนึ่ง จุดนะฮะสำหรับเบาะที่นั่งนะฮะจะมีทั้งแบบหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงและวัสดุที่เป็นผ้าสลับหนัง Soft-Tex โดยตัวเบาะคู่หน้านะผมจะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะฮะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเบาะหลังนะผมสามารถปรับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกของได้อย่างสะดวกโดยเมื่อพับเบาะแถวหลังลงนะฮะจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะผมยาวถึง หกจุดห้า ฟุต หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร นอกจากนี้นะครับผมยังมาพร้อมกับการติดตั้งช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สายนะฮะที่วางในแนวตั้งและปิดท้ายด้วยหลังคาแบบ Panoramic Moonroof นะฮะในด้านของระบบความปลอดภัยนะฮะมีการติดตั้ง Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการออกนอกเลนระบบตรวจสอบจุดบอดระบบรักษาช่องทางเดินรถระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติกล้องมองภาพรอบทิศทางระบบช่วยเปลี่ยนเลนนะฮะสำหรับพละกำลังการขับเคลื่อนของ Toyota Crown Signia รุ่นย่อยนะฮะจะมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดนะฮะที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ ดี โอ เอช จี ขนาด สองจุดห้า ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน สอง ตัว ให้กำลังสูงสุดรวมทั้งระบบอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ On Demand เอ ดับเบิลยู ดี มีโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะครับ ได้แก่ Normal Eco แล้วก็ Sport นอกจากนั้นนะฮะทาง Toyota ยังเคลมว่า Toyota Crown Signia นี่นะฮะจะมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ หกจุดห้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับหรือ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร และมีความสามารถในการจูงลากรองรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมนะฮะสำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Crown Signia นะฮะจะถูกประกาศออกมาในวันที่ลงโชว์รูมอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย